โอ้โห หอมมากอร่อยครับ อร่อยมากครับ อร่อยมากอร่อยมากครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะคะผมจะมาทำบราวนี่สุดง่ายๆนะครับนี่คือวัตถุดิบเนยสดนะครับ เนยสดอันนี้ก็เป็น130 กรัมนะครับนี่แล้วก็จะมี แป้งบราวนี่เราทำเสร็จไปตั้งแต่เราซื้อมาแล้วครับนี่ครับรุ่นเนยที่เราใช้ ไข่2 ฟองนะ นี่นะครับตอนนี้นะครับเราคนเสร็จแล้วนะครับนี่
ยังครับ
ต้องคนอีกแป๊บนึงนะครับ แค่แป๊บเดียวก็เสร็จ
เป็นไงครับเชฟ
เมื่อยมากเลยครับ แล้วคือแป้งมันเหนียวมากครับได้เหนื่อยแล้วครับ
กลิ่นเป็นไงครับ
กลิ่นช็อกโกแลต ผสมเนยครับ แต่ไข่นี่ไม่มีกลิ่นเลย เสร็จแล้วนะครับขั้นที่2นะครับก็ต้องเอาเนยไปทาที่ พิมพ์อันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราเอาใส่เตาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอ นี่นะครับตอนนี้นะครับผมดีใจสุดๆเลย โอเวอร์มากครับรู้สึกโอ
โอเวอร์คนนี้โอเวอร์
เวอร์เกินไปสุด
โอ้ยกลิ่นแบบปังมาก
แรงสุดๆ
หอมฉุยหลุยแต่ก็ไม่รู้ว่าแบบนี้เรียกว่าสวยไหมเพราะว่าเราก็ทำเป็น ครั้งแรก
สิบ อันนี้คือ ตอนนี้นะคะเราจะมาชิมกัน ดูดิ ครับนี่ ดู โอ้โห หอมมากอร่อยครับ อร่อยมากครับ อร่อยมากอร่อยมากครับ หวานมากเลยครับ